นี่คือปืนใหญ่ ส่วนนั่นคือนักโทษ
Okay.
เราจะมาประหารนักโทษด้วยปืนใหญ่ ที เอ็น ที กัน โอเค ลาก่อนนักโทษ เอ้า นักโทษไม่ตาย เอาตายแล้ว ก็สวัสดีกันด้วยนะผมนี้ก็มีรายการมิสเตอร์โมโมโรนะผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำปืนใหญ่
Okay.
ที เอ็น ที นะผมไว้ยังไงอ่ะไว้แบบระยะไกลนะ ไว้ฆ่านู่นฆ่านี่นะเนี่ยปั๊บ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 นะฮะนี่แล้วก็มันไประยะไกลนะ นี่ตูมนะ <laughs> ผมก็จะมาสอนกันเลยนะผมโอเค โอ้แล้วตกหลุมอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำเลยนะอันดับแรกนะไอ้วาง obsidian สูงๆเลยนะสูงๆสูงๆนะ โอเค แล้วก็ยิ่งสูงยิ่งดีนะ เพื่อป้องกันระบบระบบเสียหายนะ โอเค แล้วก็ทุบบล็อกลงล่างเข้าไปนะ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็วางอ่าเนี่ย piston อย่างนี้นะ แล้วก็บล็อก slime อย่างนี้นะฮะ แล้วก็วางอ่า redstone ตรงนี้ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็นี่นะ โอเค แล้วก็ให้ทำการ เนี่ย dispenser วางอย่างนี้สินะฮะ ให้ลงล่างอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ฮะ โอเค แล้วก็วาง redstone อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็วางเลเวอร์ไว้ตรงนี้ นี่ฮะ แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะฮะ อ่า ปืนใหญ่ ที เอ็น ที นะ ตั้งชื่อเองนะฮะ โอเค แล้วจะวางเลเวอร์ไว้ทำไมเนี่ย โอเค แล้วมาทดสอบระบบของ ที เอ็น ที ปืน ที เอ็น ที กันนะ นี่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 เป็นไงฮะ <laughs> ตุ้มตุ้มตุ้มนะ ไว้แกล้งเพื่อนได้นะ <laughs> เพราะแบบถ้าทำหลายๆอันนี้ก็ยิ่งเจ๋มนะ มันแบบสามารถป้องกันยังไงคนเวลาแบบเล่นเล่นสร้างยังไงล่ะ เล่นสร้างปราสาทเพื่อนนะ เล่นสร้างบ้านแล้วก็เนี่ยทำเป็นปืนเอาทำเป็นอาวุธป้องกันได้นะ ป้องกันเกรียนนะ <laughs> โอเคแล้วก็ถ้าชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเนี่ยง่ายๆนะไม่ทำไม่ยากลองทำกันดูนะ โอเคส่วนนี้ขอจบคลิปกับการทำปืนใหญ่เพียงเท่านี้ครับผมโอเคส่วนนี้บายครับ
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ